มีหลานเต็มบ้าน จนกระทั่งลูกจากไป คู่ชีวิตจากโลกนี้ไป สุดท้ายก็เหลือเพียงตัวคนเดียวอีกครั้ง เวลาไม่อาจย้อนกลับได้ เราทำได้เพียงทนุถนอมคนที่อยู่ตรงหน้า ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน เก็บความทรงจำที่งดงาม สิ่งดีๆที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำที่เลือนราง แม้น้ำทะเลที่ซัดกระหน่ำก็พัดพาไปไม่ได้ ดังนั้นต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกให้มาก เพราะในชีวิตมีหลายสิ่งที่คุณไม่อาจนึกถึงได้เองในภายหลัง มีเพียงเมื่อมองดูภาพถ่ายเหล่านั้น ความทรงจำจึงจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ความหมายของภาพถ่ายอยู่ที่การเปลี่ยนชั่วขณะให้เป็นนิรันดร์ มันรักษาส่วนที่มีชีวิตชีวาไว้ ให้กับความทรงจำที่ค่อยๆเลือนหาย สักวันหนึ่งตึกสูงหลังนี้จะไม่สูงขึ้นอีกต่อไป เมื่อถึงเวลานั้น ชายชราก็จะสามารถเดินผ่านห้องแล้วห้องเล่า ที่บรรจุความทรงจำอันงดงามตลอดชีวิตของเขากับภรรยา กลับไปยังสถานที่ที่พวกเขาเริ่มรักกันครั้งแรก หนังจบตรงนี้ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดี